สวัสดีทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปยังยุคอันรุ่งเรืองของพระเกจิอาจารย์สายพุทธาคม ยุคที่ชื่อเสียงเกจิอาจารย์สถานไปทั่วแผ่นดินไทย และเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยหก ซึ่งทำให้ผู้คนทั้งประเทศต้องอึ้ง วันนี้เราจะพาท่านไปรู้จัก ห้า เกจิผู้เรืองวิชา ผู้ทำให้แผ่นจายันศักดิ์สิทธิ์ไม่อาจถูกไฟหลอมละลาย เรื่องราวทั้งหมดนี้ถูกกล่าวขานยาวนานในวงการพระเครื่อง และยังคงเป็นตำนานที่ศิษยานุศิษย์เล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อย้อนไปในปีพศ สองพันห้าร้อยหก ณ วัดประสาทบุญญาวาสกรุงเทพ ได้จัดมหาพิธีพุทธาภิเษกครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย โดยมีพระเกจิอาจารย์จากทั่วประเทศกว่า สองร้อยสามสิบสี่ รูป เดินทางมาร่วมสืบสานพุทธานุภาพในงานใหญ่ครั้งนี้ ตามธรรมเนียมของพิธีใหญ่ ทางวัดจะนิมนต์พระเกจิให้เมตตา จารแผ่นโลหะ ลงยันต์ ลงอักขระ เพื่อใช้เป็นชนวนสำคัญในการสร้างวัตถุมงคล เมื่อถึงเวลาหล่อหลอม แผ่นโลหะทั้งหมดถูกใส่ลงในเบ้าหลอมด้วยไฟแรงจัด แต่ในบรรดาแผ่นจานทั้งหมดนั้น กลับมีอยู่ห้าแผ่นที่ไม่ละลาย แม้ไฟจะลุกโชนเพียงใดก็ไม่อาจเผาทำลาย และนั่นคือเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ร่วมพิธีต้องอึ้งกันทั้งงาน ซึ่งเกจิอาจารย์ทั้งห้ารูปนั้นได้แก่ หนึ่ง หลวงพ่อเทียม วัดกษัตราธิราช อาคมเข้ม แคล้วคลาดระดับตำนาน หลวงพ่อเทียมท่านเป็นพระเกจิที่แม้แต่หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามยังให้ความเคารพ ชื่อเสียงด้านตะกรุด วัตถุมงคล อยู่ยงคงกระพัน โด่งดังจนศิษย์ต่างแสวงหากันทั่วประเทศ หลังอุปสมบทท่านศึกษาพระปริยัติธรรมและวิปัสสนากรรมฐานจากครูผู้รู้หลายสาย รวมถึงวิชากสิณสิบ อนุสติสิบ และวิชาเลขยันต์โบราณจากสำนักวัดประดู่ทรงธรรม เมื่อจำพรรษาถึงปีที่เก้า หลวงพ่อเทียมกลับสู่วัดกษัตราธิราช พร้อมตำราพิชัยสงคราม ตำรามหารณพิสดาร และตำราเลขยันต์โบราณครบชุด ตะกรุดของท่านเลื่องชื่อในด้านมหาระงับ จนเป็นวัตถุมงคลที่หายากยิ่งในปัจจุบัน สอง หลวงพ่อแทน วัดธรรมเสน เกจิแห่งยุคกึ่งศตวรรษ หากพูดถึงยุคปี สองพันห้าร้อย ใครสนใจอาคมต้องรู้จักชื่อหลวงพ่อแทน ท่านเป็นศิษย์สายหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่า ศึกษาอาคมจากหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขา และเป็นเจ้าพิธีปลุกเสกใหญ่ของงานพุทธาภิเษกวัดปราสาทในครั้งนั้น หลวงพ่อแทนยังได้ร่วมพิธีพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษที่สนามหลวง ซึ่งเป็นพิธีระดับประเทศ แต่กิตติศัพท์ของท่านดังขจรไกล เพราะสงครามเวียดนาม ศิษย์เอกของท่านเสนนต้องออกรบจึงขอเหรียญจากหลวงพ่อ ทั้งที่หลวงพ่อไม่เคยยอมสร้างเหรียญเป็นรูปตัวเองมาก่อน ท่านกล่าวว่า กลัวทำไปแล้วไม่ดีเขาจะว่าเราได้ แต่เพราะต้องใช้ในสนามรบ หลวงพ่อจึงเมตตาสร้างให้ นั่นคือเหรียญเสมารุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ปราบภัยสยาม ผลคือ เมื่อสงครามจบ หน่วยของเสนนได้รับรางวัลระดับประเทศ และไม่มีทหารในหน่วยเสียชีวิตแม้แต่คนเดียว ชื่อเสียงหลวงพ่อแทนจึงดังไปทั่วแผ่นดิน และผู้คนหลั่งไหลมาวัดธรรมเสนไม่ขาดสาย สาม หลวงพ่อน้อยอินทสาโร ตำนานวาจาศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดธรรมศาลา หลวงพ่อน้อยอินทสาโร พระเกจิผู้เปี่ยมเมตตาและอาคมเข้มขลัง เจ้าตำรับเหรียญหน้าเสือ เหรียญคอน้ำเต้า ที่ขึ้นชื่อเรื่องแคล้วคลาด คงกระพัน ทำให้ชายชาติทหาร และศิษย์จากทั่วสารทิศพากันเลื่อมใสไม่เสื่อมคลาย ท่านเป็นผู้มีอุปนิสัยรักสงบ ไม่เคยโอ้อวด ไม่เคยแสดงตนว่ามีฤทธิ์มีเดช แต่กลับมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนต้องศรัทธา คือวาจาศักดิ์สิทธิ์ เล่ากันว่าเมื่อท่านแผ่เมตตา บรรดาสัตว์ทั้งหลาย วานอน นก กา ไก่ ต่างว่านอนสอนง่าย ราวกับรู้ภาษา อยู่ภายใต้การคุ้มครองของท่าน หรือเปรียบเสมือนลูกศิษย์ในวัด มีครั้งหนึ่ง นักเลงปืนผู้ขึ้นชื่อด้านความแม่น คิดจะลองยิงนกในวัดของหลวงพ่อน้อย แต่กลับไม่มีนัดใดถูกเป้าหมายเลยแม้แต่นัดเดียว ข่าวถูกเล่าต่อไปปากต่อปาก จนกลายเป็นตำนานอาคมคุ้มสัตว์ของหลวงพ่อ และไม่เพียงเท่านั้น ท่านยังเชี่ยวชาญวิชาฝังลูกนิมิต การเสกทราย การลงไม้หลักมงคล จนสถานที่ที่ท่านวางฤกษ์ทุกแห่ง ศักดิ์สิทธิ์จนขึ้นชื่อว่า ใครคิดร้ายไม่อาจเล็ดลอด โจรที่เข้าไปลักของมักจะออกไม่ได้ หรือถึงออกได้ก็ต้องกลับมามอบตัวเองในที่สุด หลวงพ่อน้อยเป็นสหธรรมิกในยุคเดียวกับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม และหลวงปู่เส่งวัดกัลยา จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมชื่อเสียงของท่านยังคงโด่งดังจนถึงทุกวันนี้ สี่ หลวงพ่อกีวัดหูช้าง ตำนานประหลัดขิกผู้ดุและขลัง หลวงพ่อกี พระเกจิผู้มีชื่อเสียงสุดขลังของจังหวัดนนทบุรี ผู้สร้างประหลัดขิกอันดับต้นๆของประเทศ ประหลัดขิกของท่านขึ้นแท่นหนึ่งในสี่ตำนาน หลวงพ่อเหลือ หลวงพ่ออี หลวงพ่อกี หลวงพ่อฟัก ซึ่งเป็นสุดยอดคณาจารย์ ด้านเมตตามหานิยม และคงกระพันในยุคทองของไทย ไม่เพียงแต่ด้านเครื่องราง หลวงพ่อกียังรักษาผี คุณไสยและโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างอยู่หมัด จนชาวบ้านทั่วสารทิศต่างมากราบไหว้ขอพึ่งบารมี และท่านยังเป็นศิษย์ร่วมสายกับหลวงพ่อเทียมและหลวงพ่อแทนในพิธีปลุกเสกพระเครื่องครั้งใหญ่ หากมีหลวงพ่อเทียมก็ต้องมีหลวงพ่อกีเคียงข้างเสมอ พระของท่านประสบการณ์มากมายทุกด้าน ทั้งคงกระพัน แคล้วคลาด เมตตามหานิยม และยังขึ้นชื่อว่าของแท้ปลอมยาก จนคนในวงการต่างเก็บเงียบไม่ค่อยปล่อยเข้าตลาด ห้า. หลวงปู่สอน วัดเสริงสาง อาคมเข้มขลัง สีพึ่งศักดิ์สิทธิ์ คงกระพันทั่วบ้านทั่วเมือง หลวงปู่สอนวัดเสริงสาง สุดยอดเกจิภาคอีสาน ผู้เป็นที่พึ่งของชาวบ้านทั้งตำบลมานานหลายยุค ตำนานเล่ากันว่า ลูกศิษย์คนหนึ่งถูกวัวกระทิงขวิดจนตัวลอย แต่กลับไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ นอกจากสีพึ่งหลวงปู่สอนตลับเดียวที่คล้องคออยู่เท่านั้น เมื่อยังหนุ่ม หลวงปู่สอนเดินทางออกแสวงหาวิชา จนได้พบหลวงปู่น้อยวัดบ้านไผ่ ผู้เป็นอาจารย์ใหญ่วิชาอาคมในยุคนั้น แต่หลวงปู่น้อยได้ตั้งเงื่อนไขว่า ถ้าจะเรียนต้องบวชก่อน หลวงปู่สอนจึงยอมบวชก่อนจะเรียนคาถา อาคม การรักษาด้วยสมุนไพร และการปรุงยาสำคัญต่างๆ จนอาคมแก่กล้า ต่อมาท่านยังได้เรียนสมาธิวิปัสสนาจนจิตตั้งมั่นแก่กล้า และเดินทางศึกษาต่อในฝั่งกัมพูชา จนมีคนศรัทธาเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก สีพึ่งของหลวงปู่สอนโด่งดังมาก เพราะครบทุกด้าน เมตตามหานิยม คงกระพัน มหาอุด จนแทบไม่มีใครในพื้นที่ไม่รู้จักชื่อท่าน ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวแห่งศรัทธาของห้าเกจิผู้เข้มขลังที่สุดในยุคกึ่งพุทธกาล อาคม วิชา และเมตตาของท่านยังคงถูกเล่าขาน ไม่ใช่เพราะความน่าอัศจรรย์ แต่เพราะศรัทธาที่ผู้คนมีต่อท่านยังคงอยู่ไม่ถูกกาลเวลาลบเลือนไป เรื่องราวเหล่านี้ถูกบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ เป็นมรดกทางจิตวิญญาณ ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและได้ภาคภูมิใจในพระพุทธศาสนา ขอให้เรื่องราวพุทธานุภาพนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านก้าวเดินในทางแห่งความดี และสืบสานศรัทธาที่งดงามต่อไป หากท่านชอบเรื่องเล่าเชิงพุทธาคมแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเดินทางไปในเส้นทางแห่งศรัทธาพร้อมกันในตอนต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และอยู่ในความเมตตาแห่งบารมีครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สวัสดีครับ